สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก่อนจะอาบน้ำนะคะ มาจ่มซะก่อนพี่น้อง จ่มก่อนสิอาบน้ำ <laughs> มาเว้าเรื่องการทำคลิปนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องมีความรู้สึกบ่ว่าการทำคลิปทุกมื้อนี่รู้สึกว่ามันสิยากขึ้นกว่าแต่ก่อนหลาย พี่น้องว่าบ่ ยากขึ้นกว่าแต่ก่อนหลาย แต่ก่อนน่ะการทำคลิป มันก็ยากอยู่แต่ว่ามันมันบ่ยากขนาดนี้ ยากแบบใด ยากแบบใดว่าติ ยากเหรียญเนี่ยพี่น้อง อืม เหรียญลด ลดขนาด อืม ลดลงพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บอกว่าเหรียญมันบ่ได้หายไปไส เหรียญบ่ได้หายไปไส แต่ว่าพอเวลามันขึ้น ประมวลผลขึ้นอิหยังน่ะ เหรียญที่มันหายไปก็บ่เห็นได้มาคืนจักเทื่อ เห็นตั้งแต่มันประมวลอยู่ส่ำยอดที่มันอันนี้นั่นล่ะ อยู่ใกล้ๆเคียงกันนี่ล่ะ ปัดๆปลายๆอะ เออ ที่จริงอะ โอ้ยมันหายไปหลายเด้อพี่น้อง อืม คลิปก็แตกล้าน คลิปนั้นแตกล้านเด้ อืม คลิปนั้นแตกล้าน แต่ว่าอัน เหรียญลด อืม คลิปแตกล้าน แต่ว่าเหรียญลด ลด ลด ลดลง เหรียญตรงรวมนะพี่น้อง เหรียญตรงรวมน่ะมันลดลง แต่ว่าคลิปแตกล้านอยู่สามคลิปสี่คลิปพู้นน่ะ แต่ว่าเหรียญหักลดวูบวูบวูบลง หายไปร้อยกว่าเหรียญ แต่ผู้บางคนเพิ่นบอกว่าเหรียญบ่ได้หายไปไสดอก อืม มันบ่ได้หายไปไส เหมือนกับว่าเราเฮ็ดยอดบ่ได้หลายส่ำเก่าน่ะ เหรียญมันก็สิลดจากเขาเทียบจากยี่สิบแปดวันก่อนหน้าอิหยังนั่นน่ะ เออ ก็พอเข้าใจอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าอันพออันมาซ่อมเบิ่งน่ะ เวลาเขาประมวลผลน่ะ เวลาเขาตัดรอบอะ เหรียญที่หายไปน่ะก็บ่เห็นมันได้คืนมาจักเทื่อ เห็นมันประมวลผลอยู่ ยอดที่รวมอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆกันนั่นล่ะ ที่มันมีอยู่อะ เออ มันก็สิได้ยอดอยู่ประมาณนั้น เออ เพราะว่าคันมัน คันมันรวมกับเหรียญที่สิหายไปอะ คันมันรวมกับเหรียญที่หายไปนะ คันมันประมวล มันต้องหลาย ได้หลายกว่านั้น ตามที่สังเกตเบิ่งอะนะพี่น้อง เออ ตามที่สังเกตเบิ่งอะ มันต้องได้หลายกว่านั้น แล้วเหรียญที่หายไปก็คือจั่งมันหายไปเลย <laughs> เพราะว่าคันมันประมวลมาแล้วน่ะ คันมันประมวลผลมาแล้วน่ะ คันว่าเหรียญที่มันหายไปอะ มันบ่ได้ไปไส คันว่าเหรียญที่มันหายไปน่ะ มันต้องได้คืนมาเวลาเราประมวลผลแล้ว มันต้องได้ มันต้องได้หลาย อันนี้สังเกตเบิ่งเดือนใด อันพวกที่มันหายไปก็ ก็บ่เห็นได้คืนมาก็ได้ส่ำเนี่ยล่ะ ส่ำยอดที่มันรวมน่ะ ได้ปัดๆปลายๆอยู่หั้นล่ะบ่ไกลกันน่ะพี่น้อง อืม คันมันได้เหรียญที่หายไปมันต้องได้หลายกว่านั้นจั่งซี้นะ ยี่สิบแปดวันก่อนหน้า เออ ประมวลผล คันเขาเอาไปเทียบใส่กับอันยี่สิบแปดวันก่อนหน้านั้น คันเราเฮ็ดได้บ่หลายส่ำเก่า เหรียญมันก็สิลดลง เออ ก็พอเข้าใจอยู่ที่ ที่เขา อั่น เพิ่นเว้าน่ะ ว่าเหรียญมันสิลดลงอิหยังจั่งซี้นะ คันเราบ่ได้ส่ำ บ่ได้ส่ำเก่า อืม แต่ว่าสังเกตเบิ่งก็เหรียญที่หายไปก็บ่ได้คืนจักเทื่อ นั่นนะพี่น้องเออเป็นหยังคือยืนจั่งซี้ปวดขาพี่น้องปวดขา ปวดขาก็ยืนปะสิว่าอิหยังคือยืนจั่งซี้อืมสิอาบน้ำก็อัดคลิปก่อนพี่น้องนี่แหละชีวิตครีเอเตอร์สิเฮ็ดหยังก็ต้องอัดคลิปเออกินข้าวกินน้ำอิหยังก็ต้องอัดคลิปต้องส่งงาน ต้องส่งงานนะคะ ต้องส่งงานเจ้านาย <laughs> ว่าซั่นทุกอย่างคนสิลดเบิดสิบอกให้ต้องขยันครีเอเตอร์ซุมื้อนี้เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจะบ๊ายบายอาบน้ำก่อน